สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิธีการ ในการเพิ่ม เหรียญหรือว่าเพิ่ม Contract ของ เหรียญชิบะอินุนะครับเข้าไปในกระเป๋า Trust Wallet นะครับเพื่อให้เรามองเห็นเหรียญเกิดขึ้น ในกระเป๋า Trust Wallet ก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราจะ เข้าไป ซื้อนะครับเหรียญชิบะอินุโดยใช้ USDT ในการ swap หรือว่าการเปลี่ยนซื้อเนี่ยนะครับ เราจะต้องเพิ่มที่อยู่เหรียญเข้าไปในกระเป๋าก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ เอาละอันดับแรกนะครับเราเข้าไปเอา ที่อยู่เหรียญของเหรียญชิบะอินุนะครับหรือว่าไปเอา contract นั่นเองนะครับ ผมก็จะเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับในกลุ่มของ ที่เรามีอยู่นะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่นะครับ หรือว่า contract ของเหรียญ ชิบะนะครับที่ลงท้ายด้วย DD 4D เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยลงท้ายด้วย DD 4D นะ <coughs> นะฮะ เราก็ ทำการแตะค้างไว้นะครับแล้วก็เลือกที่ คัดลอกทั้งหมดนะครับคัดลอกทั้งหมด นะครับ จากนั้นนะครับ <coughs> เราก็ไปที่กระเป๋า Trust Wallet ของเรานะครับ เราสลับหน้ามาที่กระเป๋า Trust Wallet ของเรา นะครับ เราก็ใส่รหัสให้เรียบร้อย นะครับยกตัวอย่างใน วิดีโอนี้นะครับยังไม่ได้เพิ่ม เหรียญชิบะอินุเข้ามาในกระเป๋า Trust เลยนะครับเราได้ทำการ Copy หรือว่าคัดลอกเอา Contract ที่อยู่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ นะครับเราก็มาที่ กระเป๋า Trust Wallet นะครับเราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับเรามองหาคำว่า Manage Crypto เห็นไหมครับเนี่ย Manage Crypto เราคลิกแตะเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับเรามองดูที่ด้านบนขวามือสุดนะครับจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ นะเราไม่ต้องไปใส่ใน search ก็ได้นะครับเรามาที่เครื่องหมายบวกเลยนะครับแตะที่เครื่องหมายบวกด้านบนขวานี่นะครับ จากนั้นเรามาที่ Network นะครับ Network นี้เราเปลี่ยนจาก Ethereum ให้เป็น BNB นะครับเนี่ย BNB ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีห้อยท้ายว่า BNB Smart Chain เห็นไหมครับ เราแตะเข้าไปได้เลยครับ นะเราเลือกเครือข่ายนี้นะครับ เราเลือกเครือข่ายนี้จากนั้นแล้ว เราก็มาแตะที่คำว่า paste นะครับ PASTE นะครับเราอ่านว่า paste นะครับก็คือวางนั่นเองนะครับเราแตะเข้าไปได้เลยครับ เห็นไหมครับพอแตะปุ๊บนี่นะครับรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเหรียญก็จะขึ้นมาเลยครับชิบะอินุนะครับ ขึ้นมาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น symbol นะครับเป็น decimal ตัวนี้ขึ้นมาหมดเลย แล้วเราก็มาแตะที่คำว่า import นะครับหรือว่านำเข้าไปในกระเป๋า Trust นั่นเองแตะเข้าไปได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะมองเห็นนะครับ มีเหรียญเนี่ยมีชื่อว่าชิบะอินุขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เรายังมี0เหรียญอยู่นะครับ ทีนี้เราก็กดย้อนกลับมาที่ หน้าหลักนะครับ กดย้อนกลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้า home หรือว่าหน้าหลักของกระเป๋า ดิจิตอลที่เป็น Trust Wallet นะครับ เราก็มาดูทางด้านล่างเลยนะครับ ก็จะมีเหรียญ ชิบะอินุเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย <coughs> เดี๋ยวนะฮะ แสดงว่าผมยังไม่ได้เปิดนะฮะยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวนะ นี่นะครับ มาแล้วนะ เดี๋ยวนะครับ เรากลับไปดูใหม่นะครับ กลับไปดูใหม่ช้าๆนะครับ มาหรือยัง มาหรือยัง สักครู่หนึ่งนะครับ ต่อเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราทำการเพิ่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เพราะอะไรนะครับที่ ยังไม่โชว์แสดงขึ้นมานะครับ เพราะว่าในกระเป๋านี้นะผมได้ทำการเพิ่มไปแล้ว แล้วก็ผมได้มีการไปปิดไม่ให้มองเห็นนั่นเองนะครับ เพื่อทำเป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้พอไปเพิ่มรอบที่2นะครับ มันก็ยังอยู่ในสถานะที่ปิดไว้อยู่นะครับเลยมองไม่เห็นทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ เรามาที่ด้านล่างสุดเลยนี้นะครับ ก็จะมี เมนูเดิมที่ชื่อว่า Manage Crypto นะครับ เราแตะเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ที่เปิดอยู่ต่างๆ เหล่านี้นะครับเขาก็จะมองเห็นอยู่ใช่ไหมครับ มองเห็นอยู่นะฮะทีนี้เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ไปหาจนเจอชิบะนะครับชิบะอินุนะผมปิดไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูนะ ว่าจริงไหมนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ โอ้เยอะจัดเลยนะครับ ถ้าเยอะแบบนี้นะครับ เราก็มาค้นหาด้านบนสุดเลยนะครับ ค้นหาด้านบนสุดตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยช่อง search เหมือนเดิมเลยครับ ช่องนี้ใช้ได้ตลอดเลยนะครับ เราก็มาพิมพ์ SHIB นะครับขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วไหมทีนี้เราก็มาดูนะครับ นี่ตัวแรกเลยนะครับชิบะอินุแล้วก็ตัวนี้เป็น Ethereum นะ Ethereum นี้ยังไม่ใช่นะ ของเรานี่คือเป็น Binance Smart Chain ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะฮะ นี่เป็นชิบะนะครับ SHIB แล้วก็เป็น BNB Smart Chain ถูกปิดอยู่เห็นไหมครับ ถูกปิดอยู่นั่นเองเนี่ยนะครับ ผมต้องเปิดออกนะครับ นะผมก็จะเปิดออกนะ เนี่ยเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วเนี่ยเราเลื่อนมาทางขวาก็จะเป็นการเปิดทีนี้เราก็กลับไปกดย้อนกลับไปดูที่หน้าหลักอีกทีหนึ่ง นี่มาแล้วครับเห็นไหมมาแล้วเนี่ยอยู่ที่บรรทัดด้านล่างสุดเลยนะครับ ชิบะอินุของเราก็มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับ เลยมีเป็นศูนย์เหรียญอยู่เห็นไหมครับ 0.0 เหรียญ นะครับ ทีนี้ต่อไปเราก็ ทำการ ไปซื้อนะครับ ไปซื้อเอา USDT นะครับที่เป็น BNB Smart Chain เห็นเหมือนกันนะครับ อยู่ใน Bitkub นะครับที่ผมทำวิดีโอเอาไว้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในวิดีโอได้สำหรับการเข้าไปซื้อ USDT นะครับในเครือข่ายของ BNB Smart Chain นะครับของ Bitkub นะครับทำตามวิดีโอได้เลยนะครับ พอซื้อเสร็จแล้วนะครับ ในช่องนี้ก็จะมีจำนวนของ USDT ของเราขึ้นมานะครับ เราค่อยมาทำการ swap ตรงนี้นะครับ เมนูนี้ นะครับ เมนู swap ตรงนี้นะครับ เมนูแรกนี้เป็นบ้านนะครับ เมนูที่ 2 เป็น swap ให้เราเลือกที่ swap ตรงนี้ นะครับ เลือกที่ swap ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ ด้านบนนี้นะครับคำว่า from นี้ก็คือจะถูกต้องเลยก็จะเป็น BNB Smart Chain แบบนี้ นะครับ ช่องต่อมาที่ 2 นี้ก็เป็น USDT แบบนี้เลยนะครับ ช่องที่ 3 ก็เป็น BNB Smart Chain ที่ 4 ก็จะเป็นชิบะอินุนะครับ แบบนี้เลย นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีจำนวนของ USDT เข้ามาก่อน นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ ลองทำตามดูนะครับ หากสงสัยยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ พิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะพูดคุยกันในกลุ่มหรือทักทางไลน์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ